นี่อะไรทุเรียน มี monster เป็นทุเรียนด้วยหรอ
ชิบหายแล้วทุเรียนแล้วดูปีกฟ้าน่ากลัวจังวะ
แต่ทุเรียนน่ากลัวกว่าทุเรียนเลือดเป็นบาร์โค้ดเลย
แน่ใจเหรอว่านั่นเรียกว่าเลือดแล้วทุกคนไปตีเขาด้วย
แย่แล้วแย่แล้วเราตีตัวแท้งเขาเราไม่ตีตัว
แย่แล้ว
damage
เราต้องเปลี่ยนที่ยืนในสังคมแล้วนะ
ไว้นะตัว damage เข้าฟรี
ไม่น่าเออเด็ก
เละ
แหว
ถ้าเราฆ่าทุเรียนได้
ถ้าล่วงได้ ถ้าเราปอกทุเรียนได้
<laughs> แล้วเราจะปอกทุเรียนได้ไหม
มันถึกจังเลยอ่ะ
โอ้ทุเรียนเปลือกมันหนาจังเว้ย
มันถึกไปอะ ทุเรียนดีๆมีเนื้อปะเนี่ย
ทุเรียนอะไรวะน่ะ
โอ้ย
อย่าไปซื้อนะดูทรงแล้วเนี่ยไม่น่าใช่หมอนทองน่าจะเป็นหลงลับแล
ไม่มีหรอกเนื้อ
ทุเรียนนะผมเองอ้าว
อะไรที่มัน
ได้ไงสตีฟไนท์ที่
แย่เวอร์เราไปลุมเราลุมทุเรียนได้ไหม
เป็นของไม่มี เนี่ยลุมทุเรียนอยู่แต่ทุเรียนมันเปลือกหนาเกิน
ทุเรียนตายแล้วโอ้ยมันออกมาได้จากไหนอ่ะ
โอ้มันไม่ ว้า เว เว
ทุเรียนตายเหลือลุงปีกฟ้า
ทุเรียนตาย
ลูกปิดฟ้าไม่ใช่ปัญหา
เออ ลุงดำลุงแอะ
เอา
เออ
แอะ
พี่ damage เราก็ต้อง30,000นะ
เงียบเยอะโอเค
เราเอาลุงหลีซินมาช่วยตีทุเรียนปะตีทุเรียนแม่งขึ้น
สลับสับที่กับดูฟุตก็ได้สับที่
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ลุงหลีซินบอกกูจะไปทางไหนเนี่ย นั่นไงยืน AFK
ลุงดิสิตายด้วย
นี่
ยืน AFK
ยืนเออแล้ว
ลุงโยน หลีซินโยนหลีซินโยน
เฮ้ย
เงียบเยย
ช่องแชทที่เป็นทุเรียนอะเราเอาทุเรียนออกดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเอง
ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้คุณเอาทุเรียนหลบผมอย่างนั้นเหรอ
คุณหลบทุเรียนผม
คุณเอาทุเรียนหลบผมอย่างนั้นเหรอ
เอาทุเรียนไปหลบผมอย่างนั้นเหรอ
คุณดูถูกเจเจอย่างนั้นเหรอ
แหมคุณก็ใจดีกับผมเกิน เดี๋ยวไลฟ์หน้ามาเล่นกับช่องแชทบ้างดีกว่า เออ ดีปะ